ขอโทษของที่ก็รับไม่ได้
11 ลูกแล้วเปลี่ยนข้าง
ไม่เป็นไร
แล้วแต่เขามา
เอายังอ่ะ
ก็แล้วแต่ความสามารถทั้งรู้เถอะ เออ เออ
โอ้เหนียว
เออ
เหนียว
เออ เออ
เอาเลยเอาเลย
เออจัดการให้ราบไปเลย
ระวังจะหยอด
เอาให้เลยอ่ะนี่ให้เสียงเลยอย่ามาถอยมานะ
นี่ระวังลูก
นี่นะเราไป นี่นะมาแล้ว นี่นะ นี่นะ เอา นี่นะเสร็จแล้วเอาเลยฟังเลยนี่ยักอีกแบบเนี้ย ฟังไม่ฟังเลย กันเลยสองละ
สอง
ไอ้ที่ชื่อเลย
จ้า
เอา อีกอยู่นั่นแหละเอา กล้ามากนะ นี่แน่เอาเลยนี่แน่นี่คุ้มเหรอฮะ กล้ามากนะจะกินเสี้ยนวิชาที่กล้ามากนะ มาแล้วเอา บ้า เกือบแล้วเกือบจะโจรแล้ว เอา นี่แหละ อีก
ระวังหน้าให้หน่อย
มันไกลเดี๋ยวเป็นคนระยอง
ได้
จัดการให้ นี่แน่นี่แน่บอกแล้วจะจัดการให้
ระวังตะปูหยอดจะให้ห่างมาก
เอาทุบเร็ว แต่ดูเอา นี่แน่ ไอ้ชื่อไปเลย
5-3
จะกินเสี้ยนวิชาเหรอ อีกอยู่นั่นแหละเอานี่แน่ โอ้ ตาย
ให้หน่อยให้หน่อย
ไม่ต้องให้ เอา ลบ โอ้โหไม่ลงมาอีกนะค้างอีก หยุดแล้วกันนะ เอา โอ้ หนีไปมังกันได้
7-4
นี่แหละมาแล้วเอา นี่แหละอีก โอ้โห โจกโจกโจก
ง่ายจัง
โจก
8-4ง่ายแล้ว
พร้อม นี่เนี่ยมาแล้ว เอา ออก
เอ้ย
มันออก
9-4
ตายแล้วหลังหักเลยแบบเดียว ไม่หรอกไม่ทุ่มเทขนาดนั้น
14
หันมา นี่แหละมาแล้วเอา นี่แหละอีกเอาเลยนี่แน่นี่แน่จะไปเคี่ยนด้วยวิชาเหรอฮะ ฮะ
11-4ได้แค่4แค่นั้นแหละ
ฮะ เอา นี่แน่อีกเอา หยอดก่อน
51
หยอดก่อนนะ นี่แผ่นเมฆกันใช่ไหม สอง ตีแหลกก็ไม่หยอดหรอก นั่นเห็นไหม เอา หยอดนะนุไม่ไปหรอก นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ โจกโจกปลา
6-12
หยอด
โอ้โห จะหยอด
นี่แน่เอา นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เท่าไหร่
3 3 7มาแล้วเอา แปดไม่รับ ออก เออ ไปล่า โอ้ยปัดโอ้ยไปโอ้ยปัดคอแล้วมาได้อีกแก
เท่าไหร่
แล้ว03ต้องโดนลูกนี้
11-13
โอ้ไม่ข้ามอีกแล้วเฮ้ย
12-13
เฮ้ยหมดแรงเข้าแล้ว นี่
14-12
จัดการได้ละ เอา ตายแล้วเหยียบนี้ตายเลย
13-12
นี่
ให้13 14
สี่ นี่นะ แม่ไม่มาอีก
4 เท่า
เอาไว้ นี่นะ ต่อไป วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
15 14
แล้ว เอาอยู่ใกล้เคียงหน่อย
ใกล้จะเกมแล
เดี๋ยวจะไม่มีกำลังใจ้ตีมาแล้ว
ว สู้สู้เฮียสงเฮียสงสู้15
เอา
เท่า
กล้ามากนะกล้ามาก
เอาสู้สู้
กล้ามากนะ กล้ามากนะกล้ามากนะ
โอ้ 16
กล้ามากนะ
16 17ได้ป่ะ
กล้ามาก
16
ระวังหยอด หยอดแล้ว
16 เท่า 16 เท่า
เอา
อึ๊บ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีแซงมีแซงนะ นี่นะ ลงไปนี่นะ ลงไป นี่แหละวิ่งมาแล้ว